คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีนะครับมิตรรักนักปั่นทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกครั้งอีกครั้งอีกครั้งแล้วก็อีกครั้งนะครับ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเกมนี้จัดตามคำขอ FC หรือว่าคนดูของเรานั่นเอง FC คนนี้นะครับจำได้เลยนะครับทุกคนยังอยู่กับแอดตลอดเลยนะก็ FC เก่า FC ใหม่นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวจัด bet อะไรดี bet 9แล้วกันนะปั่นไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน บอกเลยว่าเกมนี้นะครับไม่ได้ได้เงินเขาง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะมังกรทองขึ้นด้านข้างสองฝั่งนะครับที่มันเป็นรูปไผ่เนี่ย เหมือนคล้ายๆต้นไผ่อยู่เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่เข้าอันนั้นคือ เรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะแตกหนักหรือแตกเบาเอ้าเข้าเลยทุกคน พูดอยู่แมปเอ้ยแบบนี้ เอาแล้ว450 บาทก่อนเข้านะครับทุกคน โอ้โหไม่ได้เข้านะ ตกใจหมด อันนี้คือดอกแพงดอกหนักเฉยๆนะครับทุกคนแล้วตัววายมันเชื่อม <laughs> ตกใจเลยคิดว่ามังกรนะครับทุกคนไม่ใช่นะครับจะเป็นต้นเงินต้นทองเพราะว่ามันได้ดอกใหญ่ แรกๆเป็นอย่างนี้แหละ ปั่นไปปั่นมาหลังๆก็ หายเลี่ยมนะครับผม อันนี้ปั่นไม่ต้องไปมองอะไรเลยครับเราลุ้นแค่จะเข้าฟรีเกมแค่นั้นพอ รอบนี้จะเอาเป็นอะไรดีน่าจะเป็นปลานั่นแหละเบาๆไปก่อน ส่วนใหญ่ก็จะมีปลาเนาะแล้วก็กบ เต่าปะ คนเลือกอะไรกันนะครับ ผมเลือกปลาไหม ปลาจะถูกกว่านะครับทุกคนน่าจะอุ้ยมาอีกแล้วอ่ะหุย ทุกคนดอกนี้ เฮ้ยมาได้ไง เฮ้ย โคตรสุดนะครับผม ไม่พูดเยอะอุ้ยทุกคนไม่เคยได้เลย โอ้โห อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเจอกันนะครับวันเสาร์นี้นะครับแอดมีไลท์นะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะ บอกเลยว่า 1,000 นะครับ 1,000 บาทเดี๋ยวจะแบ่งไปนะครับ โอ้โหไม่เคยได้ขนาดนี้นะครับ แอดก็คิดว่าจะมังกรที่ไหนได้แล้วก้อนทอง2รอบแล้วไอ้ต้นไม้ทอง2รอบแล้วนะครับทุกคนดอกนี้ 8,000 ครับดอกเดียว นี่ก็ขนาดเบ็ด9คิดดูว่ากี่เท่า900กว่าเท่าอ่ะทุกคน โอ้โห ปั่นแบบชิวๆเลยตอนนี้ นี่แค่เบ็ด9นะ สุดจัดเลยดีกว่าไม่ได้แบบนี้ไม่เคยเห็น คือแอดไม่เคยได้เลย แอดก็ปั่นไปเรื่อยๆนะจนกว่านี่แหละด้านข้างจะขึ้นอะไรก็ว่ามา <laughs> จะเป็นต้นไม้ทองแบบที่ผ่านมานี้หรือว่าจะเป็น มังกรทองเลื้อยขึ้นก็ตามใจนะครับผมเกือบไปแล้วครับเกือบหลายรอบแล้วด้วย เกือบได้มังกรหลายรอบแล้วด้วย สุดจัดเลยทุกคน ไม่พูดเยอะเลยนะแบบนี้ไม่พูดเยอะดูเอาเลย นี่ถ้าเต็มหน้าคงเป็นหมื่นนะทุกคนมันขาดอีกไม่กี่ช่องเองนะครับเมื่อกี้ ของจริงเลยเกมนี้ อุ้ยขาดช่องแรกช่องเดียวนะไม่งั้นเข้านะครับดอกเนี้ย โอเค39ครับ ยังนะมังกรยังไม่มานะครับจังหวะนี้เกือบจะมาหลายรอบแล้วนะครับ ยัง น่าจะได้เลิกไว้หน่อย แหมเข้าถูกจังหวะพอดีเลยนะครับ อือหือ ตัวถูกนะ แอดเองก็ไม่ค่อยได้หรอกครับไอตัว Y อ่ะไอตัว Y 3ตัวติดไม่เคยได้เท่าไหร่ โอ้โหตอนนี้ก็ไป 9,000 แล้วนะครับผมจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะ อ่ะไหนๆก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะปั่นชิวๆไปก่อนแล้วกัน ก็เป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับและท้ายสุดนะครับผมก็เล่นอยู่ในช่วง5 ทุ่มแล้วนะอันนี้นะครับผม 5 ทุ่ม 20ดูซิว่าเบ็ด9มังกรเลื้อยหรือเปล่านะครับถ้าไม่เลื้อยก็คือพอเลย โอ้โหเรียงกันสวยเลยนะ มันมี bet อะไรบ้างอะเอา bet 15เลยไหม bet 15นี่สุดจัดเลยนะเนี่ยถ้ามาเนี่ย เกมนี้จริงๆไม่ต้อง bet หนักมากเนาะแต่อันนี้คือ ขอชิลหน่อยแล้วกัน โอ้โห มังกรไม่ขึ้นต้นไม้ก็หายนะครับตอนนี้ ไม่เป็นไรแต่เรามีกำไรมากๆเลยก่อนนอนวันนี้หวานเจี๊ยบนะครับทุกคน ของแท้ ตามกระแสหน่อยนะครับตามกระแส ไม่แน่ใจว่าเจ้าของพวกนี้คือใครนะครับแอดก็ไม่ได้ติดตามขนาดนั้นหรอกเอาทีเอามาพูดเล่นนะ15อีกแล้วนะครับทุกคนเท่าทุน โอ้โหเกือบมาอีกแล้วไหมเนี่ย <laughs> แล้วช่วงนี้หมีแพนด้ามาบ่อย หลินหุยหลินหุยหลินหุยหรือหลินปิงเนี่ยอุ้ย โอ้ช่องแรกไม่มาเนาะ แค่นี้ก็ได้เป็นร้อยนะทุกคนถ้าว่าสมมุติว่าอาจจะเป็นพันด้วย โอ้โหตอนนี้เป็น 8,500 แล้วโอเคเอาแค่นี้แหละทุกคนพอนะครับกำไรอยู่ที่ 7,500 นะครับทุกคนดอกเดียวรู้เรื่องบ้านแตกไปเลยนะครับโอ้โหไม่ต้องนะฮะไม่ต้องเข้าฟรีเกมนะครับจัดแบบนี้ก็แตกได้นะครับแตกนอกอุ่นใจนะครับแตกในอุ่นอะไรเอ้ยโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งดำให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปแบบนี้นะครับผมแต่แอดก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันนะครับเพราะว่าแอดก็จะเสียสละนะครับผมเล่นเป็น หนูทดลองนะครับแต่ละเกมขอมาได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมนะอันนี้นะครับใครขอแอดจำไว้ด้วยนะเดี๋ยวแอดจะแคปไว้ว่าใครขอเกมนี้แอดนะครับผมแอดไม่คิดว่าเข้ามาจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันเดี๋ยววันเสาร์จะได้เจอกันวันเสาร์แอดจะมีไลฟ์นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าหากว่าไม่คลาดเคลื่อนอะไรนะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงแจ้งทางเพจนะบายครับผม